เอ้ยแม่สิมอบมรดกเป็นของเจ้าเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเกือบยิ่งเดียวก็เป็นของเจ้าเงื่อนหลังนี้ก็เป็นของเจ้าเด้อลูกหลานเด้อ
นั่นล่ะอีแม่เอ้ยกันเจ้าโอ้ความจริงความเป็นไปเป็นมาแล้วภาวดีก็บ่ว่าอีหยังดอกอีแม่เจ้าบ่เป็นห่วงอีหยังเด้อน้องมอบให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
แต่ว่าแม่ขอสั่งนี่เด้อผ้าเด้อ
ตั้งอีหยัง
สั่งว่ากันห้าแม่อยู่นั่นไปเร็วห้าแม่เถาแม่แก่แห้งอ่อนถอยลงห้าแม่ลูกแม่ตายไปนี้จากลูกนั่นลูกอย่าสะเรื่องผ้าวดีอย่าสะเรื่องไปหมดพระองค์เสียงดีๆมาเทศให้แม่เด้อลูกหลานเด้อ
เอา คันจังสั่นก็บ่เป็นหยังดอกอีแม่เอ้ยครับ
แล้วก็อีกกันนึงเลี้ยงแม่จนตายข้าขาผุนเด้อ
อีหยัง อันนั้นแหละบ่ยากอีแม่
ให้เบิ้งให้แย่งแม่มุ่นมั่งมรดกในกระมอบเป็นของเจ้าแม่ที่ยักแม่พ่อให้เจ้าสามีเห็นไส้แม่กับพ่อให้เขาเตะเขาออกเฮือนเจ้าสิพอใจบ่
โอ้ยกับพ่อใจอะไรแม่เจ้าว่าอีหลีแม่นบ่
เว้าอีเหลียนผู้ใดว่าเว้าอีเหลียนแม่เที่ยงป่านหยังสุดตัว
โอ้คันมันเป็นจังสีอีหลีหน้าถูกไข่ถูกแปลงนั่นก็มอบให้ภาวดีเล่าก็แม่นของภาวดีแม่นบ่อีแม่
เล่าก็เป็นของข้าวดีเฮือนหลังนี้ก็เป็นของผ้าวดี
โอ
ธรรมะนี่ก็เป็นของผ้าวดีพัดลมก็เป็นของผ้าวดี
้ โอ้ยสมัครขักมาแน่แต่อีแม่คันจังสั่นก็บ่เป็นหยังดอกอีแม่เอ้ย
ย่อไปให้ลูกไส้ขอโทษบ่ดับบ่ดีจะบ่ต้องว่าไปให้
จังสั่นละอีแม่เจ้าบ่ต้องเป็นห่วงดอกข้อยก็สิเลี้ยงเจ้าจนเน่าผ้าขาพุ่นละอีแม่เอ้ย
เอ อจะเป็นกี่ให้จังสี่เหล่าไงลูกสาวของข่อยเป็นอะไรข่อยสิเรียกเจ้าจะว่าเอาข้าขาผุนละแม่พะนะจะเป็นดีให้ดี พอละว่ามันลูกสาวของบ่ดีปันนี่อาจารย์สั่นแม่ก็ตกลงกับเจ้าบ่ได้ละพาเอ้ย
ในตอนนั้น เนติยะหลังจากไปประกอบสัมมาอาชีพ เราเฮ็ดเกษตรกรรมเกษตรกร เฮ็ดหน้า ปรากฏว่าโอ้ยเขาก็สั่น หน้าไหลน้ำตา บ่มันมีมันกันไป โคกกับบ่มี ขี่นกย่างกับบ่มี เขาดอกกะงาม เขาดอถอกแล้วแก่แล้วเมเทียกับเกี้ยวกู้ไว้ออกไปกันแท้ ย่างแต่เขากลางกับเขาใหญ่ แต่กี้มีเขาดอ เกี่ยวเขาดอแล้วกับเขากลางกับพ่อเกี่ยว เขากลางพ่อเกี่ยวแล้วก็เซ่ใส่เขาใหญ่ สมัยโบราณแต่ว่าสมัยกูมือพอเป็นจังสั้น สมัยกูมือมันเขาไว้แสง เขามองเขาไว้ลาสมัยกูมือ แก้พร้อมกัน ใส่รถเกี่ยว ก็คือแต่ก่อนอันนี้บอกย้อนยุคแต่สมัยแต่ก่อนมาเปรียบเทียบกับซุมือพอได้มันอย่างนิยมคนละสมัยกัน อันนี้บอกสมัยก่อนๆนั่นเมเทีย ตื่นขึ้นมายังมาเศร้าก็เป็นเมืองเขาไว้เขากันสาวยาวๆ เป็นเมืองเมืองหมอกไว้หมอกไว้หมอกไว้มันลมไปทั้งเดียวมันเกี่ยวไง อาศัยแรงคนเกี่ยวขอเอาขอเอากันเมื่อทั้งเดียวกัน งานใดมันน้ำบ่เพิ่นจังสี่กับเมธีกับแป้งออกให้มันแห้ง ก็สิพอได้ลุยขี้ตมเกี่ยวเข่า เบิ่งงานนั่นเบิ่งงานนี้ ว่าเรียบร้อยแล้วสั่งเมียเบิ่งงัวเบิ่งควายเด้อปีนี้กาว่าเขาสิล้นเล่าอยู่ดอกเขาเฮาอันล้นย่างแต่แน่นอนเขางามผู้ใน เกี่ยวเขาแล้วตีเขาแล้วแก้เขาแล้วอาจจะผ้าขายเขาจะเกินเดิง ทำบุญนะผู้เป็นพ่อเป็นผู้ของเจ้าทำนะเป็นผู้ของเจ้าไว้แม่แบ่งทรัพย์สมบัติหน้าตรงใดสิได้ของเฮา หน้าตรงใดสิได้ของผ้าวดีหน้าตรงใดสิแบ่งเป็นของพ่อของแม่เป็นมูลส่วนกลางไว้เมธยาสร้างเมียกับเป้าไปเฮียนขึ้นไปหาผู้เป็นแม่แม่ตัวนี้บอกก็มีสู้เราฟังก็จากกระนานก็หอดป่านหอดเฮือน ออกเอ้ยเผยว่าจ่าว่าอีแม่ตู้ อีแม่ตู้ ว่า ไปยึดใส่น้ออีแม่นี่ก็ได้ไปวัดท่านมาน้อน้อแม่ตู้
อ้าวแม่นเสียงผู้ใดอีกมาเอิ่นอยู่นี่แม่คือเป็นโมมาเอิ่นไปเก็บม่อนเนาะเนาะ
บ่เสียงลูกไส้เจ้าเมธิยานี่ล่ะ
โอ้ เสียงเมธิยาติ
แม่น
เอาเป็นจังไดก็จังมาหอดคำถึงมื้อเนี่ย
มันยากหลายแนว
ยากอีหยัง
ยากเมื่อเข่าแน่ยากโอ้ยกู้เข่าดอแน่เอากระดอท่อนจากกันแท้หน้าแน่เมื่อเข่ากลางไว้แน่เปียงน้ำแน่ก็เลยยากมามาดีน้ำข้าวดีมาสู่เจ้าฟังสันดอก
ข่าวดีแนวใดออกตัวใด
โอ้ ข้าวดีบ่ ก็ถอดเวลานั่นดอกนั่นข้าวดีของแม่ดอกนั่นน่ะ ข้าวดีคือว่าข่อยเฮ็ดหน้าเขางามปีนี้
เออ
ท่วมก็บ่ท่วมแรงก็บ่ตายแรง
อืม
บ่ต้องจะงานต่อไปดีเบิดเขาก็ได้ก็ว่าล้นเหล่าล้นคือแน่นอนก็คิดว่าเกี่ยวเขาขึ้นเหล่าเหล่าตีเขาเหล่าแก้เขาใส่เหล่าแล้ว
อืม
ก็สิแบ่งเขาไปขายจะส่วนเดิงแต่เงินเป็นกอบเป็นกำให้เจ้าภาคไปทำบุญหาอีพออีพอตายไปหลายปีแล้วเราก็ท่านได้กินเขาแก่ปานนี้ก็เดี๋ยวค่อยพวกเข้าอยู่เบื้องหลังก็คิดว่าจังสั่นดอกแม่คือข้าวดีที่เจ้าพาทำบุญหาอีพอทำบุญหาอีพอแล้วปานนี้กระแบงหน้าตรงใดสิได้แก้เจ้าเจ้าก็แบงไว้ส่วนเจ้าตรงใดสิได้แก้ไขว่ตรงใดสิได้แก้ผ้าวดีสันดอกแม่
โอ้อันนี้ข้าวดี
ข้าวดี
ข้าวดีว่าปีนี้เขาน้ำซ้ำปลาส่งสิดีขายเขาแล้วเขาคนได้แล้วขายเขาแล้วสิส่วนแม่ทับบุญหาผู้เป็นพ่อ
ให้เราไปเกิดดีสมสุขสันดอกแล้วก็จะแบ่งหน้า
ว่า
ตามสัญญาถึงตัว
ปันลูกไส้บอกคือส่งขึ้นหอดพออยู่ พอตายไปหลายปีแล้ว ก็เห็นอยากทำบุญหาเท่านั่นอยู่ไงเอ้ย แต่ว่าเหตุจะแล้วก็มอบมรดกให้อีผ้าเบิดเนาะ หน้าก็เป็นของมันเบิด
เจ้าบอกยังแม่จะภาวนายัง
บ่ภาวนาอย่างแม่ว่าแม่บ่มีจริงคุณ
โอ้ เพิ่นพูดเพื่ออยากได้แม่
เพิ่นเกี่ยวอ้างหนาแม่ก็เลยว่าบ่มีจึงพูดจันดอก
นี่แม่นี่แม่ล่ะมีอยู่ล่ะ ไห้อยู่ก็ได้เกี่ยวอยู่
ที่แม่เว้าแม่ว่าแม่บ่มีจึงพูดมื้ออื่นสิได้ใส่น้อไปวัดไปว่าจันดอก
โอ้ยมีปัญหาภาษาเชียงคุณเพื่อปัญญาต่อบ้านเจ้าภาพขาดสากอยู่
ดี อันเมตยาเอ้ย
ยัง
แม่ก็อยากถามเจ้าเบิ่งอยู่ดอก
ถามโล
แม่จะก็จักสองสามความสี่ความอยู่
หลายกว่านั้นก็ได้
ว่าอยากถามเบิ่งว่า เป็นจังไดมื้อนี่
เอา
ความในของน้องของเจ้าแม่ไปส่งเขาจะเด้ แม่ไปส่งเขา แกงปลาใส่ดอกผักติ้วปลาคอใหญ่ แล้วก็ส่วนหนึ่งแม่ก็ว่าแม่เสียไปวัด ส่วนหนึ่งแม่ก็ว่าให้แบ่งแล้วก็ไปส่งเขาอ้ายอยู่หน้าก็ไปส่งเขาพี่นั่งเจ้าเด้อส่งเขาผัวของเจ้าเด้อผ้าเด้อ อ้ายของเจ้าพี่นั่งของเจ้าผัวของเจ้าเขาไปเฮ็ดในเฮ็ดหน้าแต่เศร้าให้เจ้าไปส่งเขาอ้ายส่งเขาพี่นั่งของเจ้า บ่ท่านโดนมันห้องมันให้กลับขึ้นมาขุมตาซ้ำปื้อ อยู่แต่เด็ก อีผ้า
นี่
มันว่าเจ้าตี
นะ บอกไปทั่วที่ทั่วแดน
ที่มาบอกไปตัวที่จังไดมันว่าเจ้าตีวัดผ้ามึงเจอมาส่งข่าวสวยแท้ เอามามึงก็มาเจ้าหัวมันโตมันไปใส่ คอยเลยว่าออกไปให้อีแมวไปวัดพอทุกวัดตีปนะว่าเจ้าเป็นผู้ว่ากับเมียของเจ้า
โอ้
เราซ้ำบ่หนำคุมตีคุมตามาแล้วก็ซ้ำนำบัตรสิเมื่ออีก เมียของเจ้าก็เต้นลงทนาไปดึงผมหน้าผากมันไว้ ดึงผมหน้าผากไว้แล้วเออฟ้าเออฟ้าเอาฟ้าเอาแล้วก็ฝากความมาไว้อีเถาที่เฮือนนั่นละไข่มันกับว่าไข่กล้วยมันกับว่ากล้วยบ้านเพิ่นเป็นลูกกระบาลกับบ้านเพิ่นกล้วยบ้านเพิ่นไข่กับว่าไข่บ้านเพิ่นไอ้อัดแจ๊กแจ๊กแจ๊กในกับพระจันทร์น้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นมันจะมานั่งใจแต่อีเถาเฮือนไหนกูจะได้มรดกเบิดทุกอันทุกอย่างทุกแนวว่าซาว่าซามันมันกับปากว่าเมื่อนี่เลี้ยงกูจะหวดเขาตั้งหลังอีเถาทุกเฮือนแม่นอีหลีติ
ผู้ใดล่ะว่า
เมียของเจ้า
โอ้ว่ามุกข่อยนี่ว่าฝากคำมานำลูกเจ้า
ฝากน้ำอีผ้า
จะเสียเขาจะเพียงไง
บ่เสียจังนี้แม่ก็เสีย6,000คุณบ่ซื้อเนี่ย
นะ ว่าแล้วว่าแล้ว
เอาไว้ใกล้บ่นอนลุกไปเยี่ยวตาล่างกลับขึ้นมาบ่เห็นน่ะ
ว่าแล้วนาฬิกามันจะเดินบ่เที่ยงบ่เที่ยงว่าแล้ว
อีผ้ามันก็ว่าเจ้าได้ลอยเข้าไปในเฮือนแม่มื้อเช้า
มัน
มื้อคืนน่ะ
สมัยคนมือ มันเปลี่ยนไปแล้วโลกมันเปลี่ยนไปสิ่งก็เห็นเป็นสิ่งบ่พบกับพบ ขาวมันก็เป็นดำดำมันก็เป็นขาวโลกสมัยคนเปลี่ยนไปวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนหมดเจ้าฟ้าเขาต้อง
แม่นหยังเปลี่ยนแม่นหยังเปลี่ยน
จะที่ใจเจ้าที่มีเจ้าเปลี่ยนเปลี่ยนไปวัดมาวัดมามาหนาเจ้าเปลี่ยน
โอ้ยก็แม่นี่ล่ะนะ
วัดกา
แม่น
ไหว้พระไหว้เจ้ากับแม่นเจ้าหัวหน้าหมู่
เออ
อาราธนาเทศธรรมกับแม่นเจ้าหัวหน้าหมู่
แมน
มาเปลี่ยนถึงมาเปลี่ยนท่านไปเสียมาเสียของพันนั่นที่เจ้าก็ได้
เอามาสร้างว่าวแค่สะเทียงปันในตัว
ไปเสียจังผ้าวาดีเนาะกระเบื้องพฤติกรรมมัน
เขากระเสียตัวเขาก็เป็นลูกคือกันคุมตาซ้ำปื้ออยู่ของกลางเห็นโทษโทษสิไปเสียน้องสิไปเสียผู้ใด
เบื้องคนกับเบื้องพฤติกรรมแน่จะหน่อยเป็น
เอากระเบื้องป่านนั้นตัวน้องมันไปส่งเขาซับน้ำไปข้างแม่กะหัก
เสียตัวเนี่ย
เอากระเสียตัว
ตาสองมันจะเป็นไก่ปีกันนี่
อาเจ้าตีกับเนี่ยเขาเจ้าตี
เจ้าเสียอยู่บ่อนั่นเนี่ย
เอากระเสียตัวของกลางเห็นโทษโทษพูดน้องนั่งไห้พูดน่ะ
โอ้ย มันว่าคนวัดคนว่าคนศีลคนธรรมไหว้พระไหว้เจ้าก็แม่แม่เนี่ยละวะ
โอ้ยแต่แม่นี่ละพระว่านไหนก็ได้
มันถือว่าละไหว้พระ
พระก็ที่ถือตัว
บ่ถือดอกแต่ฟังมันอยู่
ผู้ใดละว่าก็ถือ
โอ้ยกับใครละว่านั่นน่ะเอาวางมือเจ้ากับมาเจ้าว่าถือเอา
เฮ้ย
ไหว้มันลูก
ผมมา จะลา โก
เว้ย เจ้ารอดมันมีดอกจะลากโกอ่ะ
เอา นี่โพด
ถามมีแม่นะเนี่ย
หลวงพ่อพระคู่อยู่วัดนั่นละสอน
โอ้ย มาแมนจะไปหาบอกพ่อผู้บอกตลกซื้อ เพิ่นบอกวัดป่าเพิ่นบอกคนหัวบ่ตลกซื้อไปจัดเจ็บหาบอกงานตัวพนัน
เพิ่นสอนจังสั้นก็ว่าจังสั้นแล้ว
มันบ่มี จะลากโกจะโลกาถามแม่แม่
ว่าจังไหนก็สั่น
ถามแม่แม่เนี่ยจะโลกา อันพ่อมาจะโลกามันเดี๋ยวจะลากโกไปหาบอกอะไรเจ้าเบิ้งศาสนาพิธีในเจ้าก็ได้อันนี้ขนาดพระธนาเทศยังบ่ถืออยู่วายพระก็จะบ่ถือทำเรื่องเนี่ย
แม่นบ่พ่อใหญ่ ผู้ใดล่ะว่า
เอากับลูกเดี๋ยวว่าเนี่ย
โอ้ยจะได้สิบ่ถือพระไหว้พระกับแม่นี่ล่ะ
ไปฟังโยมมาเรียนเจ้าวายพระไปว่านเจ้าวายหาเลขเพราะว่าถ้าเจ้าวายพระเจ้าวายก็ถือเจ้าวายมันหมอก็เสียก่อยอ่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทธาภะคะโว
เบิ้งดูแม่ใหญ่
นั่นแม่นหยัง
อนันตมานาสัพพุทธาภะคะโวปะแม่นว่าแม่ใหญ่เจ้าว่ามันบ่แม
อ้าวเพิ่นก็ว่านับกันตัว่นั่นแม่
น มันบ่ถือจักอย่าง อารัธนา
ว่าจังไหนก็มาถือว่าจังไหน
เทศกับบ่ถือ อารังสัมมาสัพพุทธาภะคะโวโนแม่นดอกภะคะวา
ฮะ
ภะคะวาพระพุทธเจ้าคือภะคะวา
โอ้ยก็หลวงพ่อละสอนอยู่วัดก็ได้
โอ้ยมาหาบอกเจ้านี่ก็ได้ นี่ล่ะเจ้าไปเสียจังเสียมันบ่ถือไหว้พระก็ยังบ่ถืออารัธนาธรรมก็ยังบ่ถือมีน้ำซ้ำโซ่ก็พูดมันดีก็ได้ค่อยห้ามอยู่มันดีก็ได้
โศกโพดยี่สิบว่าโศก
โอ้พอคู่คนบอกอายุมันบอก
เออ
โอ้อาสาธุอันเนี้ย
สาธุ
อันนั้นบอกเรื่องโซ่แต่บอกเรื่องคุ้มตาเขาไม่ได้ตีไหมเนี่ยแม่
ฮะ
คุ้มตาซ้ำเขาไม่ได้ตีมัน
ผู้ใดสิตีมัน
เอาฟังเขาจะบอกซึ่งเจ้าฟังเจ้าตั้งใจฟัง
เอาบอกว่าเบิ่งกันน่ะ
เจ้าตั้งใจฟังก็บอกกันเด้อ
เออ
ว่าเจ้าบอกก็ตั้งใจฟังเจ้าออกมาละบานนี้พอที่บอกซึ่งเจ้าฟังเจ้าตั้งใจฟังบานนี้ที่คุ้มตามันซ้ำปื้อปื้อเบื้อเบื้อไก่หัวมันละตีตีไปยังเพราะเมียมันละเมียกับลูกสาวเจ้าภาวดีไปด่ามันมันไปเรียนกลุ่มไก่ ลูกเขยเจ้าน่ะพระตายางนั่นเล่นกุ้มไก่ยุคขางตรงหน้านั่นล่ะยุข้างโพ้นนั่นล่ะเมียก็เลยไปพ่อเอ้า ปะนั้นมาไว้แทหน้ามายังเอามาหาเงินปะนาปอดว่าหาเงินแนวไหนนี่แล้วหาเงินก็มาหาอยู่ได้ว่าละอายบ่แล้วไม่ได้เสียเสียอะไรไปไหนเสียไป5,000ป๊าดเสียไป5,000เราคือบ่หนีนางเนี่ยบ่แล้วบ่หนีไม่ได้กู้ขึ้นมาเฮ็ดขึ้นเฮ็ดจังได๋ได้ขึ้นลาลามีเงินบ่ลูกสาวเจ้ากำลังมีอยู่น่ะ3,000มานะ ผ้าวดีมีเงิน3,000อ้ายยืมแน่บอกว่าตายางก็เลยยืมเมียอีก3,000ลงไปปักกระเบิดแล้ว5 6 7 8ได้8,000ลงไปลงมาก็เลยบ่ได้เขาบ่ได้เบิดแล้วเฮ็ดจังได๋ล่ะอ้ายบ่ยากดอกอีแม่เป็นคนมีเงินอยู่ตัวปะนาเจ้าไปยืมอีแม่ก็ได้คันบ่ยืมกับบัดเพิดไว้เล่าเรื่องว่านมาดีบ่ผ้าวดีอะ นะ
ฮะ
ว่านมาดีบ่ผ้าวดีอะ
มันมานี่ละเมื่อวาน
จะสังเกตบางเจ้าว่าเมียเจ้าเสียบ่
เอาสิสังเกตหยังก็เงินเสีย6,000ซะแล้ว
สาธุเห็นบ่นั่นล่ะ6,000ว่าติ
6,000
นั่นล่ะเงิน6,000ก็ไปแก้ขึ้นไปเรียนกลุ่มไก่ขึ้น
แย่จะไหนมันว่าเจ้าได้เป็นผู้เอา
บ่ ผ้าวดีนั่นล่ะผัวมันละบอกมาเงินเจ้าล่ะเขาบอกครับคืออย่างเดียวพอได้ยินเบิดแนวบ่ดีบ้านโน้นคาเปิดกระบอกว่าโอ้เป็นหายลูกเขานี่ก็ได้ซั่นว่าเอาไปลงกลุ่มไก่เบิดแล้วบ่ได้ขึ้นมาถ้าบ่ได้ขึ้นมามันก็เลยใจหายกันก็เลยเกิดที่ได้ทะเลาะกันผัวและเมียทะเลาะกันเอาเลยตีกันร่างแกกันเอาไปมาลูกเขยเจ้ากำปั้นจุ่มขุมตาลูกสาวเจ้าซ้ำปื้อปื้อ ย้อนหยังย้อนเล่นกลุ่มไก่เสียเงินเสียบ่เสียกับโตไผโตมันเด้อกำไผกำมันเด้อ
ว่า
กำไผกำมัน
มาสิว่าผัวเมียมันขากันอยู่
อดีตซ้ำนี่อนาคตเป็นซ้ำใดคิดเบิ่งเอา
เงินเสียก็ว่ามันลักเงินไปผัวมันแมนบ่ล่ะไง
ของจริงมันก็ย่อมจริงของปลอมมันก็ย่อมปลอมเด้อ
แมนบ่ เฮ้ยคุณน่ะเพิ่นพร้อมกันน่ะ
แล้วแต่เจ้าว่านั่นกรรมไผกรรมมัน
โอ้ดอกนี้แบ่งคุ้มกันดอกว่าติ
โศกไผโศกมันบาดเนี่ย สิ้นไผสิ้นมัน
ตองเบิ่งแล้วล่ะเมฆยาเอ้ย
ตองมันคักแล้ว
ตองเบิ่งคักแล้ว
พร้อมทั้งไผบาดเดียว
พร้อมทั้งผ้าว่าดี
ชัดเจนมานั่นทอ
เจ้าเป็นคนบ่ดับบ่ดีเจ้ารู้จักจำได้บ่
ว่าแล้ว
ที่แม่บอกแม่สอนแม่สั่งก่อนสิไปเฮ็ดให้เฮ็ดหน้า
ว่าแล้วก็จะเปลี่ยนู้ใจวะ
ผ ใดเฮ็ดผู้นั้นจังได้กันผู้ใดบ่เฮ็ดผู้นั้นก็บ่ได้
เออ
ซ้ำบ่นับแม่สิออกเฮือนออกซ่านกันผู้ใดบ่เฮ็ดบ่สร้างบ่แปลง กันขี้ข้านกันหนีซะ อีผ้าวดีว่าเจ้ากับเมียเจ้าเปลี่ยนไฮโลอยู่ข้างวัดหลวงพ่ออยู่ป่าเว้นนั่นแม่นบ่
น่า